ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัว Triumph Bonneville นะครับ New T ร้อยนะครับ ก็จะเป็นอีกคันหนึ่งที่ลูกค้าทางกรุงเทพนะครับ ส่งเข้ามาให้เรานะครับอ่ะฮะได้มาจัดทรงตัดท้ายแล้วก็ ได้มา แต่งรายละเอียดหลาย ๆ รายการ เดี๋ยวผมแจ้งให้ดูว่าคันนี้ทำอะไรไปเท่าไหร่กันบ้างนะครับ แต่ราคารวมโดยรวมก็อยู่ประมาณแสนต้นๆ ประมาณแสนก็กว่าหน่อยนึงอ่ะเพราะลูกค้าทักมาถามว่าคันนี้แต่งไปหมดเท่าไหร่ ผมไม่เคยบอกเลย เพราะมันหลายรายการนะครับ บางทีจำไม่ได้ครับผมคันนี้ก็จบไปทั้งหมดก็ประมาณ แสน แสนสองแสนสามนะครับ ประมาณนี้ครับผม ถ้ารวมจากรถเดิมๆมาก็อยู่ประมาณนั้น มา เจ้าตัว Triumph ตัว New T ร้อยตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ผมเริ่มจากช่วงหน้าให้เลยแล้วกัน ช่วงหน้านะครับ ตัวนี้ก็ ยอดนิยม Pirelli เอ็ม ที หกสิบ นะครับ ข้างหน้าเบอร์ หนึ่งร้อยสิบ หลัง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ สามารถใส่ได้เลยไม่ต้องแปลงนะครับผม ยางอยู่คู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ยางในก็ คู่หนึ่งอยู่ประมาณพันหนึ่งครับผม เส้นละประมาณ ห้าร้อย ไอ อาร์ ซี นะครับ ต่อมาก็จะเป็นบังโคลนหน้านะครับ บังโคลนหน้าก็เป็นบังโคลนแต่งของที่ร้าน นะครับผม ตรงสเปคตรงรุ่นนะครับ ราคาอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท นะก็จะเป็นตัวสั้น แต่จริงๆแล้วที่ร้านมีหลายตัว มีไซส์กลางไซส์อะไร เดี๋ยวรอดูรถอีกคันหนึ่งรถอีกคันหนึ่งก็กำลังทำอันนี้จะเป็นบังโคลนไซส์กลางใส่กับของเดิม เดี๋ยวผมจะมีให้ดูนะครับ ต่อมานะครับคันนี้ขึ้นมาตรงนี้อีกหน่อยนึงก็จะเป็นกันสะบัดของโอลิน นะครับ ชุดขาตัวนี้ อยู่ที่ สองพัน ขาตัวนี้ก็ขาตัวกลาง ส่วนตัวกันสะบัดอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ครับผมรวมแล้วอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ครับ ชุดนี้ของใหม่สีดำ ถ้าเป็นสีเงินก็จะถูกกว่า ถ้าจบทั้งชุดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับผม ส่วนมาขยับขึ้นมาข้างบนอีกหน่อยนึง ก็จะเป็นตัวขาจับไฟเลี้ยวหน้า ขาจับไฟเลี้ยวหน้าอยู่คู่ประมาณ แปดร้อย เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยว อันนี้เป็นตัว ของโมโตเกตนะครับ เอ็ม พิน ตัวเล็กนิดนึง ครับ ตัวนี้อยู่คู่ละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ แต่เวลาเราจะเปลี่ยนไฟเลี้ยวของ Triumph ทุกคนต้องจำไว้นะครับว่าเราไม่ตัดต่อสายไฟเราจะใช้ตัวอะแดปเตอร์ต่อมันจะมีชุดสายอะแดปเตอร์ต่อนะครับขายแยกต่างหากอยู่ชุดหนึ่งประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับสามารถสั่งซื้อได้ ต่อมานะครับขาไฟหน้านะครับตัวนี้ก็ใช้เป็นขาไฟหน้าตัวสั้นสุดนะครับเพื่อย่นลงมา ให้สั้นที่สุดนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทโคมหลังอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เลนเลนไฟหน้าตัวนี้เป็นเลนไฟหน้าลูกแก้วนะครับเป็นลายผีเสื้อครับผมอยู่ สองพันห้าร้อย บาทครับแต่ ถ้าใครที่จะใส่หูช้างที่มันจะเป็นเอ้ยโทษทีครับใครที่จะใส่ขาไฟหน้าที่เป็นตัวสั้นเนี่ยอย่าลืมต้องย้ายตัวนี้ก่อนแผ่นชาร์จ ตัวแผ่นชาร์จไฟที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ ครับผมนะฮะทุกทีถ้าเป็น New T ร้อยจะมีอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องย้ายมาอยู่หลังหม้อน้ำ ตัวขาตัวขาจับแผ่นชาร์จเนี่ยอยู่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับย้ายมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับถึงจะใส่ขาไฟหน้าสั้นได้นะครับ งั้นมันติด ต่อมานะครับก็จะมาตัวไมค์ ตัวไมค์เวลาเราใส่ตัวสั้นเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะติดเอ่อกระโหลกไฟอ่ะมันติดเป้ากุญแจอยู่มันจะทำให้ขาไอไฟหน้ามันลดต่ำลงเราต้องลดไมค์ให้ต่ำลงมาตัวนี้เราก็จะมีตัวขาไมค์ตรงนี้ข้างล่างข้างล่างตรงนี้เขาเรียกว่าขาลดไมค์อันนี้ก็สร้างขึ้นมาเองนะครับ ขาลดไมค์ตัวนี้อยู่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับทำให้ไมค์มันต่ำลงให้มันชิดกับไฟหน้านะครับมันจะดูแบบเวลาเราดูช่วงหน้าก็คลีนคลีนครับเหมือนเดิม นะครับปกติ ต่อมานะครับข้างหน้านี่ก็จะมีตัว ชุดอัปเกรดนะฮะสปริงโช้คหน้าของ Öhlins นะครับคันนี้ก็ใส่ด้วย ใส่ชุดสปริงโช้คหน้า Öhlins อยู่ที่ หกพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็มีน้ำมันด้วยอีก หนึ่งพัน บาทนะครับใส่ชุดหนึ่งจะอยู่ที่ราคาแค่นี้ ต่อมานะครับคันนี้ก็จะมีแฮนด์แฮนด์ทรงนี้ แฮนด์ทรงปีกนก อ่า ถือว่าขี่สบายๆครับไม่สูงมากไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่เตี้ยเกินไปสำหรับคนที่ไม่ชอบความสูงแต่ยังไงก็กว้างนะครับแต่ก็ไม่ได้กว้างมากถึงขนาดแบบขี่ยากหรือเฮ้ยมันเกะกะมากเกินไปถ้าเทียบกับแฮนด์เดิมก็ ข้างละประมาณนิ้วครึ่งกว้างกว่าข้างประมาณนิ้วครึ่งแค่นั้นเอง อ่าอันนี้ก็ใส่แฮนด์แฮนด์ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับไม่เกินนี้ แล้วก็คันนี้ก็จะมาเปลี่ยนสายเบรกหน้าสายเบรกหน้าตัวนี้เราใช้ตัวยาวยาวสุดเลยเข้าไปถึงข้างหลังตรงหม้อพักด้านหลังเลยนะครับ ถึงตัวหม้อ เอ บี เอส เลยอันนี้อยู่เส้นละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสามารถสั่งซื้อได้ สายคลัตช์อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ ต่อมาก็จะมาเป็นมือเบรกมือคลัตช์อันนี้คู่ละ สองพันห้าร้อย อันนี้เป็นมือเบรกมือคลัตช์แต่งงาน ซี เอ็น ซี ฝาปั๊มตัวนี้ก็จะเป็นของงานไทยนะครับอยู่แปดร้อย อยู่ราคาแปดร้อยประมาณแปดร้อยห้าสิบ บาทประมาณนี้ ปลอกแฮนด์ ปลอกแฮนด์ตัวนี้ก็นุ่มๆนะครับอยู่ที่เก้าร้อยบาทแล้วก็มีตุ้มปลายแฮนด์ตรงปลายครับใส่ด้วยอันนี้อยู่ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาท ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมตามทันหรือเปล่านะค่อยๆตัวไหนถ้าตามไม่ทันหรือว่าไงคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับส่วนกระจก กระจกคู่นี้เป็นแบรนด์ที่เอาไว้ใส่กับ Triumph นะครับอันนี้จะเป็นงานอย่างดีตกคู่ละ สามพัน บาทนะครับครบชุด ครับทั้งตัวรัดด้วยทั้งตัวกระจกด้วยตัวนี้จะแพงนิดนึง นี้ช่วงหน้าเราก็ไปกัน เรื่อยๆนะครับต่อมา กาดหม้อน้ำ กาดหม้อน้ำว่างานของทางร้านนะครับอยู่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะฮะกันแข้งกันแข้งตัวนี้ลูกค้าใส่มาเองครับในอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับผม อันนี้ก็ลายนี้ก็สวยดีนะครับ ต่อมาก็จะมีกันล้ม ครับอันนี้ใส่กันล้มตุ้มกันล้มตุ้มอยู่ชุดละ สามพัน บาทนะครับชุดหนึ่ง สำหรับตัวรุ่นหม้อน้ำมีทั้งรุ่นหม้อน้ำและมีทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับเรามีขายหมดแล้วก็มีตัวฝาครอบตัวนี้ครับเป็นของแต่งที่เป็นลายคีบเหมือนคีบเครื่องอย่างเงี้ยครับอันนี้ของโมโทนอันนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ ส่วนชุดท่ออันนี้เป็นงานไทยนะครับก็เสียงก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมท้ายรายการเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะครับลูกค้าก็ทำใส่มาแล้วสามารถสั่งที่ร้านได้ครับชุดหนึ่งก็อยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ ต่อมานะครับสีคันนี้เป็นสีเดิมยังคงสีเดิมไว้ฝากระเป๋าก็เป็นสีเดิมนะครับ มามาดูช่วง ทางด้านนี้อ่ะ ขาตั้งไอตัวคันเกียร์ คันเกียร์ตัวนี้จะเป็นหัวของโมโทนนะครับเป็นหัวเกียร์แต่งของโมโทนนะครับจะเป็นสีดำตัดเงินนะครับเป็นงานมีเนียมอันนี้อยู่ชุดละตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับตัวนี้ ส่วนอ่าใครที่ใส่ท่อสั้นนะครับสามารถสั่งซื้อขาตัวนี้ได้นะครับเขาเรียกว่าตัวต่อขาตั้งข้าง อันนี้เป็นงานของที่ร้านเองนะครับใส่ให้ลูกค้า เวลาที่เตะขึ้นมาครับเวลาลงท่อแต่งแล้วอ่ะ เราจะเตะยาก อันนี้ต้องต่อให้ยาวขึ้นนะครับ ราคาอยู่ตัว สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ งอมมาเลยครับอยู่ช่วงท้าย ช่วงท้ายคันนี้คันนี้จัดทรงใหม่ตัดตรงตูดท้ายนะครับเราก็ยังยืนยันเป็นมาตรฐานเดิมนะครับความสั้นเข้ามาสั้นกว่าเดิมแค่นิดเดียวครับไม่ได้เยอะมากนะครับแต่มิติรถเปลี่ยนไปแน่นอนสามารถนั่งสองคนได้สบายๆนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อน นี่นั่งหนึ่งคน ตัวผมหนัก เจ็ดสิบห้า ถือว่าล่ำๆครับจะเรียกว่าอ้วนเลยก็ได้ครับท้วมๆครับ ข้างหลังยังเหลือที่ให้คนหลังนั่งได้เยอะ นั่งคนหลังนี่ถือว่านั่งได้สบายๆนะครับใครว่าตัดตูดทำท้ายแล้วจะสั้น ก็จริงครับบางทีสั้นครับแต่สั้นเข้ามาแต่เราสามารถเลือกได้เลือกระยะได้นะครับว่าสั้นแค่ไหนนั่งคนหลังนั่งได้สบายหรือว่าคนหลังนั่งแล้วแบบว่าฟิตแต่เอาทรงให้สั้นอย่างเดียวอย่างนั้นก็ทำได้ได้หมดนะครับแต่อันนี้มาตรฐานของที่ร้านเรานะครับน็อตสเตอร์ครับตัวหลัง อยากให้ท่านผู้ชมวัดดูก่อนนะครับน็อตสเตอร์ตัวหลังถ่ายขนาดขึ้นมาข้างบนนี้เลย ระยะของผมยังอยู่ระยะนี้ นะครับหมุนล้อมาให้เป็นอยู่ตำแหน่งประมาณช่วงหลังเนี่ยครับก็อยู่แค่ระยะนี้เท่านั้นเองไม่ได้สั้นอะไรมากนะครับถ้าใครสนใจที่จะตัดปรึกษาแม่บ้านก่อนว่าตัดแล้วเราจะนั่งได้ไหมอะไรเงี้ยสามารถอธิบายให้เขาฟังได้นะครับ มาต่อกันที่ เอ่อตัวนี้ ตัวเหล็กท้ายโค้งนะครับถ้าใครจะสนใจที่จะสั่งซื้อทางร้านมีขายนะครับอยู่ราคาแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง ส่วนเบาะอยู่ที่ใบละ ห้าพันห้าร้อย ครับเป็นงานทำใหม่ขึ้นมา อันนี้คืองานการวางโครงใหม่ตัวใหม่ของเราเข้ามานะครับ ให้ดูภายในนะฮะว่าเนียนหรือคุณท่านผู้ชมมองออกบ้างไหมครับ ว่ารอยตัดอยู่ตรงไหน ว่าเราตัดโครงช่วงไหนออกไปทำสีช่วงไหนบ้างอะไรยังไง อ่า งานที่ร้านจะเนียนๆนิดนึงนะครับเวลาเราตัดนะครับผมจะมาตัดอยู่ประมาณช่วงตรงประมาณช่วงนี้ครับ ต้องผ่าร่องเข้ามาแล้วก็ตัดตรงนี้ตรงนี้ก็มีรอยเชื่อมเข้าไปเหมือนเดิม เราไม่ได้ตัดข้างนอกนะครับผมตัดข้างในแต่ผ่าร่องเข้ามาตรงนี้เข้ามานะครับ ตัวนี้ยังใช้เป็นของเดิมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ มีโครงสร้างเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วก็วางแผ่นตัวนี้เข้ามาใหม่ ย้ายตัวล็อกใหม่นะครับ เจ้าตัวโครงท้ายเนี่ยราคา หนึ่งพัน บาทนะครับผม ส่วนเจ้าตัวเบาะเราก็ตีโครงสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งใบ ก็จะเป็นงานของรถของใครของมัน มันเลือกได้หลายอย่างนะครับเจ้าเจ้าเบาะเนี่ยมีโครงเบาะรุ่นที่เป็นแบบเสมอโครง คุมโครงสั้นกว่าโครงมีหลายแบบมากอยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับเวลาลูกค้าท่านผู้ชมคนไหนที่เข้ามาดูที่ร้านหรือว่าดูคลิปวิดีโอแล้วเงี้ยแล้วจะเอารถเข้ามาทำสามารถเลือกตำแหน่งพวกระยะเบาะระยะความสั้นความใหญ่ของเบาะความหนาของเบาะพวกนี้สามารถเลือกได้หมดเพราะเป็นงานคัสตอมนะครับ มาเลยครับมาต่อกันที่ ขาไฟเลี้ยว ขาไฟเลี้ยวตัวนี้ เป็นงานสแตนเลสนะครับอันนี้อยู่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับไฟเลี้ยวก็เป็น Moto เหมือนกันส่วนใครจะเปลี่ยนชุดท้ายใหม่จะต้องเปลี่ยนปลั๊กไฟเลี้ยวปลั๊กชุดปลั๊กไฟท้ายของแต่งด้วยนะครับอันนั้นอยู่ราคาห้าร้อยห้าสิบบาท ต่อมาเป็นน็อตแต่งหัวโช้คครับเป็นน็อตแต่งหัวโช้คของ Triumph ครับ อันนี้อยู่คู่ละหกร้อยครับคู่หนึ่งนะครับ คันหนึ่งก็ใช้บนล่างนะ ครับผมต่อมาเป็นที่โช้คหลังโช้คหลัง Öhlins ตอนนี้ลูกค้าจัดทรงคันนี้จะไม่ใช้ตัว sub tank นะครับจะใช้ตัวธรรมดาปกตินุ่มนะครับตัวนี้ อยู่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับคู่หนึ่ง ต่อมาเป็นบังโซ่ครับบังโซ่แต่งอันนี้เป็นของที่ร้านเอง ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับเป็นบังโซ่แต่งตัวสั้นนะครับ ต่อไปขาป้ายทะเบียนข้างขาป้ายทะเบียนข้างอยู่ สองพันสองร้อย สามารถพับเปิดปิดได้ครับปกติครับผมเวลาใช้งาน ต่อมานะครับโซ่อันนี้เป็นโซ่ อาร์ เค อาร์ เค ดำหมุดทองนะครับอยู่เส้นละ สองพันแปดร้อย ส่วนสเตอร์เป็นของ Super Spock นะครับ อยู่ราคา สามพันแปดร้อย บาทนะครับมีสีดำๆแล้วก็ดำทองแล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ อ่า ต่อมาเป็นบังโคลนหลัง บังโคลนหลังก็เป็นบังโคลนงานมีเนียมของที่ร้านนะครับราคา สามพันห้าร้อย บาท ส่วนไฟท้ายไฟท้ายอยู่ สี่พันห้าร้อย ตัวนี้เป็นไฟท้ายอนาล็อกค่อนข้างสว่างนิดนึงกับพวกไฟเลี้ยวนะครับก็จะใช้เป็นงานแบรนด์นิดนึงครับ มาเดี๋ยวเรามาดูไฟเลี้ยวไฟท้ายกันหน่อย ผมบอกได้เลยครับว่า ไฟท้ายอนาล็อกเนี่ยแพงจริงแต่สว่างกว่าของธรรมดาทั่วไปตัวละพันกว่าบาทที่เป็นของจีนหรืองานไต้หวันที่ผมใช้กันประจำนะครับแต่ของแบรนด์ค่อนข้างสว่างกว่าจริงๆเวลาถ้าเอารถมาจอดเทียบกันเนี่ยสว่างกว่ากันเห็นเห็นแล้วก็ไฟเลี้ยวไม่ใช่ว่าไฟเลี้ยวพวกนี้ราคาแพงแต่คุณภาพอะเท่ากันจริงๆอะคุณภาพเขาดีมากครับแทบจะไม่เคยพังเลย แล้วก็สว่างกว่าปกติ เยอะกว่าเดิมเยอะครับ กล้าพูดได้เลยจิ๋วแต่แจ๋ว มาเราดูกันพวกชุดไฟคร่าวๆแล้วฟังเสียงท่อกันก่อน ก่อนจะปิดคลิปแล้ว วิ่งหนีเลยเว้ย พิทบูหรือบูลลี่เนี่ย ก็เร่งก็ติดมือนิดนึงนะครับท่อสั้นออกไว นะครับรอบจัดนิดนึง ครับท่อตัวนี้ก็ถือค่อนข้างสวยนะครับสามารถสั่งทำได้เหมือนกันแต่อันนี้ไม่รู้ว่าทำมาจากที่ไหนนะครับอันนี้ขอขอประทานโทษด้วยนะครับแต่ที่ร้านก็ทำได้นะครับถ้าใครชอบทรงนี้ก็บอกได้ครับ อันนี้ดิบๆสไตล์โหดๆมายังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยกับ Triumph Bonneville ที ทีด้วย Triumph Bonneville T ร้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยใครที่ดูคลิปนี้นะครับต่อไปผมก็จะมีรถ สไตล์ใหม่ๆให้ลูกค้าดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับนะฮะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับฝากติดตามกันด้วยมีอะไรข้อมูลสอบถามสามารถติดต่อมาที่ใต้เพจใต้ YouTube ทุกอย่างได้เลยอะไรตอบช้าโทรหาผมเลยครับ แน่นอนกว่าขอบคุณครับ